เป็นจัง
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปครับ
บ่อ้อมมึงบ่
เอออุ้มมันนั่นแหละใส่แคบเพิ่มแล้ว
แต่ทำเพิ่มยันนังแวะยันจะแวะ
ลูก
เฮ็ดแห้งก็บ่ได้อยู่นี่
เหลน
ลูกหลานปู่คนล่าสุด
เหลนคนล่าสุด
โอ้โอ้
เล็กแล้ว
โอ้ยแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่โอ้ยกินนมและบ่กินนมและบ่
กินแล้วเพิ่งตื่น
โอ้ยเพิ่งตื่นเนาะ
อ๋อเพิ่งตื่นอ๋อเพิ่งลงจากรถมาตะกี้
แบบนี้ได้ลงเลยเพราะผมมากนอน
นี่
เออจะลองอุ้มนังหนีแบบนี้เพื่อจะบอกให้
อ๋อ
นี่ไงลูกตึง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 
เอาผ้าพิงนี่เอาผ้าพิงนี่เออ
เออนั่นไงลู
โอ้ไม่ลองด้วย
ก
ชื่อน้องอะไรนะ
น้องดา
นับดาว
ภาษา
นับดาวมาเล่นไกลแท้ภาษาบอก
สวัสดีค่ะ
ยาวมากผมยาว
ตัดแล้ว
มาสองไม้สองมือเลยนะภาษา
เอามกน้ำไม้มาป้าแตนน่ะ
ภาษา
ได้จ้ะ
ไม่มองภาษาใหญ่เลยนะ
ฮะ
แม่เหรอ
เออ
นานสิ
โอ้ยมาคือพญายพงเว้ย
คือใครพ่อใหญ่พงษ์
เออฮะเอาลุงพงเด้
เหมือนลุงพงษ์
เกิดมาก็อยู่กองเงินกองทองเลยเนาะคนน่ะ
<laughs>
ขอมือซ้ายขอมือขวาเพื่อนี่ของแท้อยู่บ่
เอาเบ๊ะบานี่
ฮะของปลอมบ่กล้าใส่ของปลอม
ว่าบ่ถูกใจเบ๊ะเลยว่ะ
ของจริงจะมาเอากับพี่ลุงพลนะของจริงจะเอากับป้าแตน
สีผิวได้แม่มัดเลยว่าเอาเบ๊ะ
แม่นบ่
เบ๊ะ
ลุงยูมันก็ขาวเนาะ
นะแต่ยังนอนบ่ได้ข่าวเด้
ใหญ่ก็ใหญ่ก็ขาวดอก
น้อยก็แบบนี้เลย
อื
แต่สีแม่มัน
ม
อันนี้กับคอมเมนต์
พ่อนี่สะพ่อพี่ขาวอยู่บ่
โหก็แบบนี้
พี่ขาวหรือผิวดำ
สองสี่
ผิวสีแทน
อืม
คือประมาณนั้นเลยบ่นี่
เอาเบ๊ะเบ๊ะ
โอ้เขาเห็นมา
อ๋อเป็นงานเพนเหลือ
กันมาซุกเลย
เป็นงานหยัง
ทหารทหาร
อ๋อเป็นทหาร
แมน
โอ้
นี่ขยัน
เอาเบ๊ะละเบ๊ะอีกนกนะอุ้ย
โอ้ยังย่างเด่น
นินทาพ่อหนู อย่านินทาพ่อหนูนะ
เอาเลยบ่ได้เนาะชู
ว่าถึงก็ได้
บ่ได้เนาะ
เราหาบ่ได้
เขายัง
เออ
กระเด็นโอ้มกน้ำไม้ไปกินแม่นก
กินมาแล้วถูก
เย็นเต้
<laughs> แล้วนกยูงตอนนี้คือเป็นช่วง
แดดอยู่ติ
เป็นช่วงลาบ่ นกยูงเป็นช่วงลางานหรือว่ายังไงฮะ ตอนนี้ ลางานยังไงฮะ
หนูเหรอยังหนูไม่ได้ทำงาน
อ๋อ มีเวลาเลี้ยงเต็มที่เลย
อยู่รถตัดจะเดินแล้วเป็นปีแล้ว
สองปีแล้ว
โอ้ย มันเสียภาษีบ่
เสียแล้วเนาะ นี่กำลังชี้ได้ป้ายข่าวแล้ว
คือนานได้แท้
เอ้ย
ผม
เนิ่นนาน
ผมดกมากเลยเนาะ
ควรได้แล้ว
เออ ผมดกมาก
ป้ายแดงน่ะ
ผมหนามาก
มาแล้วบาททีนี้
เก๋แล้ว
ป้ายผูกแขน
แม่แม่กับบ่ฮอดแปดนาทีจักเทื่อเบะละเบะ
ข่อยจะมีมาป้ายผูกแขนข่อยนะ
แล้วไปเอาแม่สา
เอ้ยจริงจริง
เอาอยู่แม่ไปเอาป้ายผูกแขนก่อน
เพิ่งตื่นเดี๋ยวสะคุณยาย
ผูกแขนก่อน
เดี๋ยวบังกล้องมา
เอาเบิ่งเพิ่นแนมเออ
อุ้ยคือขี้ไล่แทนน่ะ
แม่เนาะนั่งท่านี้เนาะ
อีหยังคือขี้
นอนหงายได้แม่มันคืออยากให้เพิ่นนอนน่ะเนาะ
ไล่แท้ คือไผว่า
จังสิเอาเพิ่นนอนเนี่ยเพิ่นจะงอแงแล้วตัว
คือไผ
คือพ่อใหญ่
เนาะ
คือพ่อใหญ่พง
แม่น
หน้าต่าง
นี่ค่ะ อุ้มแบบนี้
เออโอ้ย
พ่อใหญ่พงน้อย
เหมือน
อารมณ์ดีนะเนี่ย
เพิ่งนอนเพิ่งตื่น
อืม แต่ว่าเพิ่งนอนตื่น
แต่ผิวอะไรนะ
ก็คือ แม่บาดนี้
ผิวผิว
ผิวผิวผิวแทน
เป็นผิวสีแทน
จ้าอุ้ย
ไปทางคุณยาย
กล้องคือหลายแท้สิว่าล่ะ
ไม่เหมือนแม่นะไปทางคุณยาย
เขินไหมลูกเขินไหม
เออแม่มันก็ดำแต่ยังน้อยกัน
ผิวแบบนี้แหละ
ก็ได้สีแม่แหละเนาะ
เดี๋ยวขาวเอ
มัดเลย
ง
เดี๋ยวก็ขาวเอง
นี่นิน
ชี้นี่เหรอ
ใหญ่มากเขาก็
ดำบักว่าดำกาหายากเนาะลูกเนาะ
เดี๋ยวโตเป็นสาวก็ขาวเอ
ดำกาหายากเด้
ง
ดำตาหายาก
เออ
อะไรเนาะ
คนดีนะคะ คือโตมาก็จะขาวเอง
อ่ะให้ยายลอง
ฮะ
ยายลองอุ้มดูสิว่าจะร้องไหมเอ่ย
อย่าร้องนะลูกไม่ร้องดิ
อย่าร้องนะลูกนะ
โอ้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 อ่าทำแทนเขาไม่ได้นะจะบอกให้
ทำยังไงก็ไม่เหมือน
ไม่มีปัญญาด้วย
แกแดดอยู่บ้านนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณนะคุณหันไปทางแม่เพิ่นพุ่นนะคนเดียวพุ่นนะ
ยิ้
จ้าสิแนมเบิ่งไผ
หน่อยยิ้มหน่อย
<laughs> วันนี้หนูตกใจเจอกล้องเยอะ
เบิ่งแต่คลิปแรกอยู่ว่าคือบุกคนผมไฟวะ
เออ
ผมตั้งอ้าวไปหาป้าเร็ว
เอาเบะเบะ
โอ้ โอ้จะเบะแล้วเบะแล้วเบะแล้วบัดนี้แม่
ตอนนี้กี่เดือนแล้ว
จะสามเดือน
ใกล้สามเดือน
สามเดือน
อืม
คนผู้น้อย
พูดหน่อย เบะแล้วเบะแล้วอ้าว
คนน้อยมันแข็ง
ตั้งขาไหม
ตั้งท่าไหมอาจารย์จริงจั อะไร ตอนอ่าลุง
ป้าแตนบาทนี่เนาะ
อะไรอะไร
คนสมัยใหม่ดูนุ่มปลอม ไม่ได้ใส่แขวปลอมเลย
เดี๋ยวจะตกแล้วนะ
เออบ่มีแนวอันนั้นเนาะ
แบบนี้ก็สบายเนาะ บ่มีไห้
อยากกินนม
อ่าเห็นเห็นฝรั่งอ่านั่งคู่กันแล้วดึงอ่าหัวนม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้อง พี่ดันออกไว้
เบ้อีกอยู่
ตัดไห้เลยเล่นคนตา
ทันดัวตอน
ทัน
เรื่องมาเราเกิด
นี่มันรับแล้วกัน
หลานเหลนมาเยี่ยม
อืม
อันนี้หลาน อันนั้นเหลน
อืม
เหลนขิวไม่ขิวแม่
หลานเป็นเหลน
คือจังแม่
แม่น่ะเป็นหลาน
คือจังแม่ข่อยแล้ว
กำเข่า
เอาข้างเอาข้าง
เจ้ามาโฮมมาโฮมมาโฮม
ซ้าย
ยิ่งขาซ้ายซ้ายขาขวา
กำไว้ละ กำไว้เด้อ
กำเงินไว้กำไว้ลูก
กำเงินกำทองไว้เด้อลูกเด้อ
กำกำไว้กำไว้กำไว้ กำมันกำเป็นมัน
เอากำลูก
กำมันก
ก
กำเงินกำทองโฮโฮโฮกำได้กำได้
ำเด้อ เป็นป่าเป็นอย่างนี้แต่คำอวยพรในหนัง
ใหญ่มากก็เป็นเจ้าคนได้คนเด้อ
เขาจะเป็นลุงตาเขาต้องเป็นตาอะไรเฮ้ย
เด้อ
แม่นบอก
แนมเบิ่ง
เป็นตา
เป็นตาแล้วนะจะเป็นลุงเป็นป้าไม่ได้เป็นตาแล้ว
ตาเขาแล้วนะกายลุงแล้วนะ เป็นตาแล้ว
มาลุงป้ากับบ่มีหยังหรอกท่านว่า
ลุงป้าในโซเชียลเลยนะ
ของยาย
เป็นตาพ่นนั่นตัวเนาะ
ตาแล้วค่ะ โอ้กำเงินคักแท้บ้าน อยู่ดีไม่แห้ง
พูดยายสมพรแล้วบัด
มุ่งนี่มุ่งนี่
คุณน่ะกินเลยเอ่อ
ให้ตั้งแต่
เบิ่ง
มึงขวดตัวละมึงขวดกับหายเพิ่นไปเลย ของขวัญเพิ่นแต่มือรับขวัญแต่มือโอ้ยโอ้ยกันอุปไห้เท่าค่ะ เอ้า จะใช้ไว้นอ จะกำจะไปพันไปลอยพวกเรา
ใส่อกปุ่น
ว
มัดเอามัดเอาบ่
ใส่เงิน
กำแบงพัน
เงินจะมันผ่านอย่างมันแน่เขา
ยกเลย
ใส่ใส่ไว้ก็ได้ใส่แม่จะไว้ ว่าเงินมัน
ตาเบิดเงินน่ะ
เออแมนอยู่ อ่า
เป็นได้ตามกฎหมายเบิดเลย
เลี้ยงง่ายอยู่ง่ายกินง่ายจะควบเด้อ บอกง่าย ให้เบเองง่ายๆใจแล้วเมื่อยหลายเด้อ
รับขวัญหลานนะคะ
เป็น นี่เขาเอิ้น ผู้หูผู้งาม
รับแล้ว
สิรับเลย
ยามเพิ่นให้เด้
ครึ่งเอาครึ่งก็เอาหิวนมแล้วเมื่อกี้ดูเรา
อย่าให้แม่ทุกอย่างใจนั่งแม่ทำงานทำงานสบายลูกเลี้ยงง่าย ไม่มีหยังหลายข่อย จะว่าให้ลูกเลี้ยงง่ายช่วงนี้ เออขนาดแล้วถ้าลูกเลี้ยงง่ายเบกันสบายเนี่ย ไปอยู่เฮือนบ่ค่อยหายมาไง บ่หายเอออยู่ข่อยก็หาย
มัน
หิวนมเลย
มันแผลมันผิดมือมันแตกมือ
อ่ะอ่ะ
น้องนับดาวนะฮะ
พวกนี้มันหัวใจอะไร
อ่ะเดี๋ยวพี่เสือก็จะไปปลูกผูกแขนให้น้องนะครับผมนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
นะ